แม่ไปสมูดิ
ไปเลยครับ
ไป
วันนี้เซฟจะพามาเก็บชา ที่ไร่บุญรอด
ไปวุ้นโลด เดินตามมานี่เลย อุ๊ย อะไรอ่ะ
อ้ายมีอะไรมั่ง มีหนอนชิเมโจได
ไม่ใช่วันนี้นี่
เหรอ
เนาะ
เมื่อไหร่จะได้เลิกเก็บชาเนี่ยครับ จะเก็บตอนไหนนี่ครับ
ยังไม่ได้เก็บเลย
เซฟ
อ้าว ไม่มีใคร
วันนี้เรากำลังเก็บชากันอยู่นะครับ
เซฟ
ไม่มี
เซฟ
ระวังหนอนนะครับ
เก็บใส่
เซฟ
เขาเก็บใส่หมวกด้วย เขาไม่มีตะกร้ามาให้เหรอ
เซฟ
ได้เยอะหรือยังเนี่ย
ยังไม่เยอะ
เซฟ